ร้อยมุกพันห้า
เป็นเกียรติอย่างยิ่งในรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
ทัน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 
ที่เราจะมีโอกาสได้ต้อนรับ ตำนานเพลงผู้ยิ่งใหญ่ที่
เอาสักทีเอาสักที
เชิญพบกับคุณรุ่งเพชรแหลมสิงห์ครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
ดู
ครับ
เห็นกบไหมเห็นกบไหม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม
พี่ได้ยินเสียงอัพอัพอัพ
พ่อก็พามาด้วย
พ่อทำเสียงกบ
แต่แดนแต่แดแด
โอ้โห
ตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ยตัวผู้หรือตัวเมีย
สงสัยจัง
ผมไม่ชอบร้องเพลง
ชอบร้องเขาชอบร้อง
แต่ว่าผมไม่สามารถทำเสียงกบได้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวให้พี่ตั๊กเป็นสาวให้หน่อยได้ไหมผมมีอุปกรณ์มานี่
อะไร
ขำขันขำขัน
ยังเล่น ได้ดี ของเขาอุตส่าห์เตรียมมาดีๆ โอ้ยหามากเลยอ่ะหามากเลยอ่ะ เฮ้ยอะไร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 อ่ะ
ขบขันขบขัน
เดี๋ยว ถามจริงเป็นนักมวยจริงหรือเปล่า
อย่างนี้น่ายึดเหรียญคืนนะยึดเหรียญคืน
พร้อมยัง
ไม่ถ้าจะเล่นมุกนี้ทีหลังบอกก่อนจะได้ยังไม่แลกที่อายไม่อยากติดเฟรมด้วยอ่ะ
พร้อมยัง
ลองดู
ให้ทำ
ดนตรี
เสียงซาวกบซาวกบ อย่างเขา
คุณอาครับ รอดถ้าขันเบี้ยวเลย
ขอเล่นบ้างดิอยากมี sound effect บ้าง เล่นด้วยเล่นด้วย
เอาอย่างนี้เลยนะ
เอาอย่างนี้เลย
เตะมาตอนเตะมา ไปไหนแล้ว
เอาเท่ากันดิ
นี่ อันนี้กบตัวใหญ่กบภูเขาพี่กิ๊กลองดูอันนี้เป็นการแสดงครับไม่เจ็บท่านผู้ชม
นี่ถึงน็อกเลยนะเนี่ยถึงน็อกเลยนะ
ไม่เจ็บอันนี้เป็นการแสดง ลองดูขอลองดูลองดู
พี่จีพี่กิ๊ก
ตรงนี้นะ
ได้รอฟัง
แด
เฮ้ยเสียงคนละแบบเลยอ่ะ
พี่กิ๊ก
เดี๋ยว ใครบอกไม่เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เจ็บ วันหลังเล่นอย่างเงี้ย ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อแล้วครับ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 เชื่อครับเชื่อเชื่อเชื่อแล้วเชื่อแล้วครับ เชื่อแล้วครับ
เอาพี่เขาไว้เป็นมงคลสักคน
เอาไว้ไหว้ไว้กราบไว้ไหว้
โอเคไหมโอเคไหมอะไรนะชมพู
ไม่เชื่อ
ตกใจตกใจแค่นี้ทนไม่ได้ ดูพ่อดูพ่อ
ไม่ได้ ไม่ได้
อะไรครับพ่อครับอะไรครับ
ทนได้ทนได้พ่อทนได้
โอ้โหพ่ออย่าเลยครับ
ร้อยมุก1,500